สิ โอ้บาลันเจ็บเหรอลูก เจ็บไหมครับอ๋อเจ็บเหรอลูก ดูหน้าสิ โดนแมลงค่ะใช่ค่ะ ตัวริ้นค่ะตัวริ้นที่นี่เขาเรียกว่าตัวริ้น ตัวเล็กๆเลยเนี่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 ยกล้องจับไม่ได้ โอ้โหไหนดูสิลูก ไหนดูสิ เจ็บเลยเจ็บเลย เจ็บเลย แมงหวี่ใช่น่าจะเป็นแมงเดียวกันไหมคะตัวลิ้นกับแมงหวี่ ลืมค่ะอยู่ <laughs> ปกติถ้าอยู่ที่นู่นที่บ้านนะที่นู่นก็คือที่พิษณุโลกเนาะก็จะเรียกแมงวีแต่มาอยู่ที่นี่เขาเรียกตัวลิ้น <laughs> ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่า เหรอ โอเค ลืมภาษาบ้านเกิดไปละ <laughs>